สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็พามาที่ซีคอนนะคะ มางานหมา เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวพาดูนะคะ นี่นะคะ คนก็เยอะเหมือนกัน
ไม่กลัวเหรอ กินกล้วย
ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาประกวดนะคะ
ดูหลานกูเล่นดิ เปียกหมด
ค่ะ ใครอยู่แถวซีคอนบางแคก็แวะมาดูกันเอาเองแล้วกันนะคะ
ถามว่าจะกินอะไรนะ
ยังที่ไปดูบีเกิลโอนให้แล้วนะดูในวันนั้น
อ๋อครับ
ตกลง4 เดือนธันวาตามห้อง
จะดูของไอ้จิ๋มแบบนี้เนี่ยดูได้ไหม
ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย